Seconds left.
มันได้วนมันได้วน สวย
React is down to one.
เฮ้ยไงล่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Rainbow Six ทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Rainbow Six แล้วอยู่ในโหมดใหม่นะฮะ นี่เลย Containment โหมดที่ ห้าวี ห้า เหมือนเดิมนะ แล้วก็มีใช้เวลา สาม นาทีนะฮะ เป็นโหมด NEST DESTRUCTION นะครับ ในการป้องกันอ่าไข่ของ Monster ตัวนี้นะเขาเรียก Proteins ชื่อฝั่งป้องกันนะ Objective นะ Attacker ต้องทำลายนะครับอ่ารังไข่สองสองรังไข่ก่อน แล้วค่อยมาทำลายรังไข่ยักษ์นะ แล้วในการชนะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือฆ่าศัตรูฝั่งป้องกันให้หมดนะ มา วันนี้เราอยู่ในเราอยู่กับพี่อดัมนะฮะ
แย่ละ
เย้เดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันดีกว่าปะโดยมีระยะเวลา ยี่สิบ วันนะอีเวนต์นี้ มีแค่ด่าน Consulate นะฮะ ไม่มีด่านอื่นนะ นี่เดี๋ยวให้ดูแพ็คก่อนดีกว่า อันนี้คือไอเทมที่จะ drop ในแพ็คนะ นี่หัว ปืนนี่ผมชอบปืนเจเกอร์มากเลย นี่โคตรเท่
Wow!
อ่ะลองไปดูในเกมเลยดีกว่าฮะมาแล้วฮะ NEST DESTRUCTION นะ โอ้ยเราป้องกันก่อนว่ะ มาแล้ว
มาเลย
มาเลย
อะไรดีวะ
ผมขอจีเกอร์โดยที่ฝั่งป้องกันนะ จะวิ่งสามทุกตัว แล้วก็มี secondary gadget เป็นบัฟไวนะครับ ส่วนการโจมตีนะเป็นการโจมตีแบบ melee นะ ระยะประชิด นี่ครับโฉมหน้าทั้งห้าตัวนะ คาอิส มิราวาเดน อารุณี และเจเกอร์นะครับ
React incursion imminent. Stand clear. React drones are moving in.
นี่ครับ skill ของแต่ละตัวก็คือ พุ่งแบบโอลิกนะ พุ่งชน นี่ครับ เราต้อง reinforce ด้วยนะกันตัวยิง เฮ้ย โดน โดน โดนของกู โดนของกู
ไหนว่าโดนเฮ้ย
เฮ้ย โดนกู
ผมไม่เคยฟันฟัน
เฮ้ย
React operators on insertion.
โดนเลย
นี่ไง
เฮ้ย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 
กูได้ กูได้
React is in control of the cameras.
เฮ้ยมันมาแล้ว มันบุกมาแล้ว ฝั่งรอฟันทีเดียวตายนะ แต่ฟันโดนหรือเปล่า ส่วนกล้องนะครับ กล้องเราดูไม่ได้นะ ต้องเป็นฝั่งฝั่งโจมตีนะครับ ฝั่งบุก เฮ้ยเพื่อนตาย เฮ้ยโหมาเพียบเลยออฟฟิศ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  here
Nest location identified.
พวกออฟฟิศโดนแน่ต้องต้องป้องกันตรงนี้
A nest is under attack. Final objective is losing armor.
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เพื่อนตาย โอ้โห
ปล่อยดูมันกราดสิ
เชี่ยฝั่งบุกไม่เอารอยนัดมาเลยอะ
React located all objectives.
ดำ ดำวิ่งป่วนข้างล่างดิ สวย
เออ
เฮ้ย มันโดน โอ
Only one Protean stands.
้ ตัดได้ตัวเดียว
Objective under assault. Final objective is open to attack.
มันไดวนมามันได วน
sixty seconds to go.
เฮ้ยมันยิงแล้ว โอ้โห
React mission complete.
ไอ้กูพูดแขกกลางแล้วอ่ะ
Main objective destroyed.
<laughs> ไอ้เหี้ยเล่นยากจัด
เออยากเลยมาได้เวลา destroy you
นะวันนี้ตอนนี้เราเป็นฝั่งบุกบ้างนะ เหมือนจะมีคนเข้ามาใหม่นะฮะ
เก้า
สวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ <laughs> เงียบสายด้วย นี่ว่ะกูว่ามารูแม่งโอพี เอามารูแล้วก็ติดล็อกอะ
เพื่อกินเราเหรอ
ติดล็อกโอพีนะเว้ยมันกัน อ้าวไม่มีใครมาด้วย
อ้าว
มันกันแบบว่าโดนตุยหลังอะ โดนทีละสิบนี่เจ็บด้วยหนามแม่ง กูเหลือทำลายโดนอีกสาม ตัว
React droning to locate threats.
สามโดน ครับหา objective ในชั้นสองว่ะ สวัสดี ไม่โดนหรอก เอ๊บเอ้ยตึ๊ด สัตว์แตกนี้
Mission start.
ไป
React acting on limited intel.
โดยฝั่งบุกนะยิง เพื่อนไม่เป็นไรนะ
React is in control of the cameras.
เฮ้ยเฮียกูก็ตายกูขึ้นบนกันดีกว่า อ๋อ เดี๋ยวจะไปห้อยดูตรงนู้นนะ มันห้อยยิงตรงนี้ได้วะ ด่วน เฮ้ย
Nest location identified.
เดี๋ยวนะ มันจะหามุมยิงได้วะ นี่นี่เจเกอร์นี่
พี่ลี
ว่าไง
ไม่พี่ลีชอบแอกวะ
แอคแล้ววะ
แอกอะ
แอคอาร์ตมาด็อก
เออพี่เป็นด็อกอะส่วนใหญ่
บอกตัวเองทำไมวะ
อ๋อ
เองจะว่าตัวเองทำไมวะ
ผมเตือนไงว่าพี่เป็นตัวอะไรไง
ว้า
พี่เป็นตัวอะไรวะพี่
เป็นตัวของตัวเองครับ เฮ้ย
แล้วแล้วตัวเองชื่ออะไร
ตัวเองก็ชื่อตัวเองนะ
ชื่ออะไรอะ
Nest engaged. The armor must shed a layer.
เฮ้ยสวัสดี นี่โอ้ยโอ้ยเกือบไปเหี้ย ใช้จังหวะมันเผลอเว้ยแล้วก็ไป เฮ้ยโคตรเฟี้ยว พุ่งต่อครับพุ่งต่อ
ไหน
Sixty seconds outstanding.
เฮ้ยหนึ่งนาทีดำ
ไม่รู้
กูลงมาออฟฟิศ เดี๋ยวไอ้ดำมาตายตอนไหนอะ
โดนเชือดไปแล้ว ผลเข้าออฟฟิศไปแม่งดักเชือดเลยอะ
เฮ้ย อื้อหือไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่นะ ไม่ ไม่ เฮ้ยทัน กูว่าฝั่งเราแพ้ว่ะอ๋อ แล้วของมันอะ
ไอ้เหี้ยมันโหดเชี่ยม
ฮะ
Fifteen seconds left.
มึงเล่นอะไร
กด spacebar ไม่สุดอ่ะ
โอ้โห
Ten seconds remain.
ไปแล้ว ลาก่อนทุกคน
Five seconds outstanding.
โอ้
Objective timer has run out.
ดำกูรอดได้ไงวะดำ
โอ้ดูมาดูดูฟันอุ้ยฟันไม่โดนเลยดูดิ
กูรอดได้ไงวะ
เนี่ย
How
ทำไมล่ะทำไมเป็นแบบนั้น
How I can alive ไปถึงนี่ดิชั้นสองล่างดิ
อะไร
สองล่างสองล่าง โอ้ งงนะ งงนะทีมเราไม่ทำเลย <laughs> ตกมาตายกันละ
<laughs> โหยังเท่ทำไมเชือกลงไวจังอะไรเงี้ย
งงนะงงนะ
React is in drone recon.
ต้อง ออฟฟิศน่าจะมาว่ะผมบอก บอกเลย
Objectives unknown. React squad moving in.
ชั้นล่างมีใครดูอ่ะ
React is in control of the cameras.
ทำไมชั้นล่างปิดแฮตยังอ่ะ เชี่ยไม่ปิดแฮตด้วย
ไม่ไม่มีใครไปแถแล้วนั้น
โอ้ โอ้ชิตเอ้ยมารู้มารู้มารู้ออฟฟิศ มารู้ออฟฟิศมารู้ออฟฟิศ สวย เฮ้ย เราต้องรอให้มัน อยู่แยกกันนะฮะ เหนื่อยวะ
ไม่เข้ามาแล้ว
ไหนไหน
Parasite nest located.
ห้องไหนอะสวยสวย
ตาย ปัง
อยู่ไหนอีกให้ช่วยเปล่า
ตรงผมไม่รู้ว่าพี่มีปะ
เหลืออีกสามตัวครับ สามสี่
เฮ้ย
อยู่ไหน
เสียงมันอยู่บนเนี่ยใช่ปะ
ไม่รู้ว่าออฟฟิศเหรอเดี๋ยวลองไป ออฟหืม
Sixty seconds left.
มันได้วนมันได้วน สวย เออ
React is down to one.
เฮ้ยไงล่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โหดมาก
เฮ้ย โอพีแล้วกู แต่ฝั่งบุกอะ คือทีมเรา ไม่เอาเลยเลย
ฝั่งโบนี้ต้องเจอกิดล็อกแล้วแหละ
เออเอากิดล็อกมาดิ เฮ้ยที่มันเหลืออะไรผมเบาเสียงคุณนะ ที่มันเหลือ อามารูมีแล้ว
เย้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโนแมนมีแล้วอะไรวะ อ่า ขอเพื่อนเป็นแล้ววะ
โพโลเลยสโคป
ขอเพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้อะ ไม่เคย
React resume drone recon.
มาฮะ
เดินมาเหนียวจากบ้าน เหนียวจากบ้านเฉย
แค่นี้
ไอเบน สุดๆมนุษยศาสตร์
ชั้นสอง
Objectives unknown. React squad moving in.
เรารวม รวม
Cameras are in React's control.
Group up group up please เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนแล้วเหรอ อ๋อ
Parasite nest located.
เอาจริงวะฝั่งอันเนี้ยยิงง่ายสุดละ เดี๋ยวกูโหนให้
อยู่นี้
เฮ้ยตรงนี้ยิงได้วะ แป๊บนึงนะ
นี่เลยแบบนี้เลยนี่ออกมาออกมา
เหมือนจะยิงได้นะตรงนี้
เองเองไม่ได้ไม่ได้เปิดแฮตไว้ใช่ไหม
นั่นแน่นั่นแน่ <laughs> มันควรอย่างนี้แล้ว เฮ้ยมันไม่ใช่ชั้นสองใช่ไหมเนี่ย สองฝั่งไหนวะ ตรงนี้ไม่มีนี่ อ๋อสองฝั่งนู้น อ๋อฝั่งออฟฟิศ เออลงมาแล้วสวยสวย
นี่ไง นี่ไงไอ้พวกนี้ชักเอาใหญ่แล้วนะ
<laughs> ชักก็ใหญ่
ดักเป้าดักเป้าเฮ้ยดักเป้าดักเป้า
นี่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  สวย
Sixty seconds outstanding.
เอาเป้าเฮ้ยเก็บเก็บเก็บห้าเลยนะหมดซอมบี้แหละมา
เอาดิ กุยไม่ชัวร์นะ
Objective under fire.
สวย
Final objective is losing armor.
กูเข้าแล้ว
เฮ้ยผีอยู่ไหนหมดอ่ะ
ตรงนี้เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เข้า
ว้ายเริ่มเลยนิดเดียวเองไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรงบอสใหญ่อะรังใหญ่อะนะ
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย
อุ้ยมันติดมันติดตรงแม้ข้างหลังพี่ทางทางซ้ายทางซ้าย
Fifteen seconds remain. One protean remains.
เฮ้ยโอ้โหตอนนั้นตายแล้ว
Objective under assault.
เฮ้ยต้องยิง นู่น
Five seconds to go.
อยู่ตรงบอสใหญ่อยู่ตรงบอสใหญ่
Final objective is exposed.
โอ
โอ้ไม่
้ เอ้ามันไม่ยิงข้างหลังวะ โอ้
โอ้จบแล้ว
นี่นะครับ ฝั่งป้องกันชนะก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ่าประมาณนี้นะฮะ การรีวิวโหมดใหม่นะครับ
อุ้ยสภาพ
เนี่ยอดัมรู้สึกไงฮะ
เหี้ยสุดๆเลย
<laughs>
เฮ้ยได้แพ็คอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะทำไมไม่ได้แพ็ค
อ๋อแพ็คธรรมแพ็คธรรมดา แพ็คธรรมดาที่ที่
นี่อะไร
โหลดนานชิบหายเลยกูจะเปิดเฮ้ย
<laughs> ต้องฆ่าอีกสามตัวว่ะถึงได้ โดนอีกสามลำแกก็ไปเล่นกันได้นะเหลืออีกยี่สิบวันนะ เจ็ดชั่วโมงห้าสิบนาที
อุ้ย เป็นแพ็ค แพ็คธรรมดาที่ไม่ธรรมดาว่ะ
<laughs> ได้อะไร Legendary เหรอ
ได้แพ็คม่วง
ชามไป
อุ้ยโอ้ได้ชุดแหม
แหมแฟชั่น
เป็นสายแฟชั่นแล้วพี่ตายแล้ว
ไปครับเจอกันครับ